3 กลยุทธ์นะคะเปลี่ยนนิดเดียวนะคะแฟนรักแฟนหลงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ค่ะ กลยุทธ์ที่ 1 ก็คือ คุณเป็นคนที่ไม่สนใจคนอื่น นอกจากโลกของเราสองคนค่ะ บางคนทะเลาะกันเรื่องแม่แฟน บางคนทะเลาะกันเรื่องพี่สาวน้องสาวแฟน บางคนทะเลาะกันเรื่องแฟนเก่า บางคนทะเลาะกันเพราะว่าผู้ชายชอบไปคุยกับเพื่อนร่วมงานเยอะเกินไป นั่นมันคือการสร้างความรำคาญใจ แล้วก็ไม่ได้มีความทรงจำที่ประทับใจระหว่างเขากับคุณค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะโฟกัส together โลกของเราสองคน เราจะไปไหนดี จะทำอะไรดี มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเวลาอยู่ใกล้คุณแล้วเนี่ย มัน concentrate มันมีสมาธิกับความสัมพันธ์มากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเอาไปใช้ดูนะคะ2ค่ะ คุณเป็นความสดใสค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสชอบออกกำลังกาย ชอบแต่งตัวสดใส มันเลยทำให้เขาไม่อยากมองผู้หญิงคนไหนอยากจะมองคุณ เพราะคุณแตกต่างเสื้อผ้าหน้าผมไม่ได้ทำเพื่อเขาทำเพื่อตัวเองเพราะคุณสนุกกับการรักตัวเองค่ะ สุดท้ายข้อที่ 3 ค่ะ คุณเป็นคนที่มองอนาคตนะคะ โดยการที่ไปเรียนนั่นเรียนนี่ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่และก็หลงรักคุณมากขึ้น